ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับน้องเมย์เสื้อม่วงนะครับที่ไปมีวิวาทะกับป้าประตูน้ำหรือคุณลีน่าจังนะครับวันนี้มาเป็นวันที่สองแล้วมาหาทนายเดชาให้ช่วยเรื่องอะไรฮะ
ก็ อันดับแรกคืออยากมาขอบคุณอาจารย์ที่ว่าเมื่อวานเนี้ยช่วยแนะนำทุกอย่างแล้วก็ช่วยแถลงข่าวช่วย
ครับ ครับครับ เออ ครับ อืม ครับ
ทุกเรื่องจริงๆชี้แจงทุกอย่างแล้วก็วันนี้มา
ชี้แจงครับ อืม รวบรวมพยานหลักฐาน
รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็คุยเรื่องจะดำเนินคดียังไงแล้วก็ คุยเรื่องที่ว่าจะไป ดำเนินการที่สน.ด้วยค่ะดิฉันไม่รู้อะไรเลยอาจารย์ช่วยทุกอย่างจริงๆช่วยมากๆเลย
ครับ ครับ เออนะครับแล้วมีข่าวเนี่ยมีพวกด็อกเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยไปโพสต์ว่าพอหนูไม่มีเงินปุ๊บพี่เดก็ไม่ช่วยเลยนี่จริงไหม
ไม่ค่ะ
เหรอแล้วอยากจะบอกไปถึงไอ้ด็อกเตอร์คนนี้ว่าไง
ก็อยากจะบอกด็อกเตอร์คนนี้นะคะว่า
เออ อืมเออ เอาแรงๆหน่อย
ก็คือตัวเองอ่ะอย่าเสือกเรื่องของชาวบ้าน
อืม อืม เออ
เอาจริงๆอาจารย์เคยพูดเสือกแต่พองาม
เออ เออเสือกแต่พองาม
อาจารย์บอกว่าเสือกแต่พองามไม่ใช่เรื่องของตัวเองอย่ายุ่ง
อืม เอออย่าเสือก
คือตอนนี้ดิฉันไม่มีอะไรเลยแต่อาจารย์ช่วยทุกอย่างแม้กระทั่งประสานงานแม้กระทั่งนู่นนี่นั่น
ครับ ครับ อืม
กาแฟสักแก้วอาจารย์ยังไม่เคยขอเลยเพราะว่าอาจารย์รู้ว่าเราอ่ะไม่
ครับ อืมเดือดร้อน
เดือดร้อนจริงๆแต่ว่าอาจารย์ยินดีที่จะช่วยก็ขอว่า
ครับ ครับ อืมเออ
อย่าแกว่งปากหาเสี้ยนแล้วก็อย่าชักใบให้เรือเสียค่ะ
เออเออ อืมเออ
ตอนนี้เรากำลังฟ้อง 100% ไม่ใช่ 99.99 นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็ด็อกเตอร์คนนี้ก็ฝากอีกทีนะดูปากดูปากดูปากบอกเขาว่าไง
ดูปาก
เออ
บอกด็อกเตอร์ด้วยนะคะอย่าเสือก
เออ
แล้วก็ถ้าเสือกอะไรก็ตามให้เสือกแต่พองามอย่าเสือกอ
<laughs>
ย่าทำให้
เออ
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนและอย่าทำให้อย่าชักใบให้เรือเขาเสียขอบคุณมากค่ะ
เออ เออ ดูปากนะอย่าเสือกนะด็อกเตอร์นะอย่าเสือกเออ
โอ้ย
จุกรู
จุกรูค่ะจุกรู
จุกรู